สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการปฏิบัติตัวก่อนและหลังผ่าตัดต้อกระจก หนึ่ง ท่านจะได้วัดค่าเลนส์ทดแทน โดยใช้เครื่องคำนวณคอมพิวเตอร์มาตรฐานสูงในการตรวจวัด สำหรับท่านที่มีโรคประจำตัว มีประวัติแพ้ยา ควรแจ้งจักษุแพทย์ให้ทราบ เพื่อปรึกษาแพทย์เฉพาะทางร่วมกัน ท่านที่มีประวัติรับยาที่มีผลต่อการแข็งตัวของเลือด ควรงดก่อนหนึ่งสัปดาห์ สาม ฝึกนอนราบและคลุมโปง เพื่อให้เกิดความเคยชินในการผ่าตัด สี่ เช้าวันผ่าตัด ให้ผู้ป่วยอาบน้ำสระผมทำความสะอาดร่างกาย ห้ามแต่งหน้าทาแป้งหรือทาน้ำมันที่บริเวณผม หากในวันผ่าตัดมีอาการผิดปกติ เช่น เคืองตา ตาแดง มีไข้ ไอ ท้องเสีย หรือติดเชื้อบริเวณต่างๆในร่างกาย ควรแจ้งให้จักษุแพทย์ทราบก่อน การผ่าตัดต้อกระจกมีสองวิธี วิธีที่หนึ่ง เป็นการผ่าตัดขนาดเล็ก ใช้เครื่องในการอัลตราซาวด์และนำเลนส์ออกและใส่เลนส์ใหม่ วิธีที่สอง เป็นการเปิดแผลใหญ่เพื่อนำเลนส์ออกและใส่เลนส์แก้วตาเทียมเข้าไปใหม่ ลำดับต่อไปเป็นการปฏิบัติตัวขณะผ่าตัด ก่อนผ่าตัดให้ผู้ป่วยเข้าห้องน้ำให้เรียบร้อย เมื่อเข้าห้องผ่าตัดไม่ให้ไอจามขณะผ่าตัด ไม่ส่ายหน้าไปมา ไม่พูดขณะผ่าตัด ห้ามนำมือขึ้นมาจับบริเวณที่ผ่าตัด เนื่องจากมีเครื่องมืออยู่ในดวงตาอาจทำให้เกิดอันตรายต่อดวงตาได้ การผ่าตัดเปลี่ยนเลนส์ต้อกระจกใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาทีถึง สี่สิบห้า นาที แล้วแต่กรณี รวมถึงการให้ความร่วมมือของผู้ป่วย จะทำให้การผ่าตัดนั้นสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี หลังผ่าตัดจะมีผ้าปิดตาและใส่ที่ครอบตาไว้ ห้ามผู้ป่วยเปิดเอง โดยจักษุแพทย์จะเป็นผู้บอกช่วงเวลาที่จะเปิด เพื่อเริ่มหยอดตาในเวลาต่อไป ลำดับต่อไปจะเป็นการปฏิบัติตัวหลังผ่าตัด งดน้ำเข้าตาเป็นระยะเวลาหนึ่งเดือน ผู้ป่วยห้ามล้างหน้า เป็นระยะเวลาหนึ่งเดือน ใช้การเช็ดหน้าโดยใช้สำลีหรือผ้าสะอาด ชุบน้ำสะอาดเช็ดหน้าโดยระวังไม่ให้น้ำเข้าตา การอาบน้ำ ให้อาบน้ำในช่วงบริเวณตัว และระวังไม่ให้น้ำเข้าตา การสระผม ให้นอนสระผม อาจเข้าร้านเสริมสวยเพื่อสระผม หรือให้ญาติเป็นผู้สระผมให้ โดยระมัดระวังไม่ให้น้ำเข้าตา เพื่อป้องกันการติดเชื้อหลังการผ่าตัด การเก็บรักษายา เก็บยาให้พ้นจากแสงอาทิตย์ หรือใส่ในตู้เย็น ที่ไม่ใช่ตู้น้ำแข็ง การเช็ดตาอย่างถูกวิธี หนึ่ง เตรียมสำลีสะอาด หก ชิ้น สอง น้ำเกลือหรือน้ำสะอาด สาม เตรียมยาหยอดและยาป้ายตามที่แพทย์สั่ง สำลีก้อนที่หนึ่ง เช็ดจากหัวตาขึ้นไปบริเวณคิ้ว สำลีก้อนที่สอง เปิดตาบนขึ้น เช็ดจากหัวตาไปหางตา สำลีก้อนที่สาม เปิดตาบนขึ้น เช็ดจากหัวตาไปหางตา บริเวณเหนือขึ้นไปจากตำแหน่งของสำลีก้อนที่สอง สำลีก้อนที่สี่ เปิดตาล่างลง มองด้านบน เช็ดจากหัวตาไปหางตา สำลีก้อนที่ห้า เปิดตาล่างลง มองด้านบน เช็ดจากหัวตาไปหางตา บริเวณด้านล่างลงมาจากสำลีก้อนที่สี่ สำลีก้อนที่หก ปาดจากหัวตาลงมาด้านล่างจมูก การหยอดยาอย่างถูกวิธี ล้างมือให้สะอาด หยอดยา ถ้ามียามากกว่าหนึ่งตัว ต้องเว้นระยะห่างระหว่างยาแต่ละตัว ห้า นาที ให้หยอดยาสีใสก่อนยาสีขุ่น ยาจะหมดอายุ หนึ่ง เดือน หลังเปิดการใช้งาน การใช้ชีวิตประจำวันและข้อควรระวัง ใส่แว่นกันแดดเมื่ออยู่กลางแจ้งและป้องกันฝุ่นและลม หากมีอาการมองไม่เห็น หลังจากผ่าตัด สามถึงสี่ วันให้กลับมาพบแพทย์ หากมีอาการตาแดงมากขึ้นผิดปกติ หนังตาบวม มีน้ำตาไหลมากกว่าปกติ ให้กลับมาพบแพทย์ก่อนวันนัด ข้อปฏิบัติหลังผ่าตัดต้อกระจก ห้ามไม่ให้น้ำเข้าตา ระยะเวลา หนึ่ง เดือน ไม่เบ่งถ่ายอุจจาระ เพราะจะทำให้ความดันลูกตาสูง ไม่ส่ายหน้าไปมาแรงๆ ขณะแปรงฟัน ไม่ก้มต่ำกว่าเอว ไม่ยกของหนักเกิน ห้า กิโลกรัม หากมีอาการผิดปกติ เช่น ปวดตา ตาแดง มองไม่เห็น หรือการมองเห็นลดลง ให้รีบมาพบแพทย์ก่อนวันนัด ด้วยความปรารถนาดีจากโรงพยาบาลชัยบาดาล ขอบคุณค่ะ